ได้ดูหนังคลองเตยแล้วอะครับก็รู้สึกว่ามันมีหลายคำถามแล้วก็มันมีแบบทำให้จินตนาการไปว่าเฮ้ยเราอยู่ในภาวะไหนของการเตรียมตัวหรืออะไรอยู่ตอนเนี้ย คือเราไม่ได้เคยคิดภาพรวมได้ขนาดนี้มีแต่แยกส่วนไปหมดเลยแล้วก็แต่ทำไมเราไม่เคยมีองค์ความรู้เรื่องพวกนี้เลยว่าชุมชนเราควรต้องทำอะไร
อย่างเช่นถ้าเกิดเดี๋ยวเราจะได้ดูในหนังอะครับที่เล่าเรื่องพื้นที่ในการให้ผู้ป่วยแยกออกมาจากชุมชนใช่ไหมครับซึ่งมันทำให้เห็นเลยว่าขนาดคลองเตยทำสำเร็จแล้วอะแล้วถ้าเกิดชุมชนผมอะเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยผมก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เพราะผมไม่เคยมีองค์ความรู้สำเร็จรูปที่ถอดบทเรียนมาแล้วจากคลองเตยหรือจากชุมชนอื่นๆมาบอกชุมชนผมเลยว่าข้อ1ข้อ2ข้อ3เคยทำมาแบบนี้นะคู่มือเบื้องต้นเป็นอย่างไร มันรู้สึกสะท้อนใจตรงที่ว่าทางวัดและก็หลายๆหลายชุมชนต้องมาหาพื้นที่ส่วนกลางในการดูแลจัดการกันเองในเบื้องต้นนะครับคืออันนี้มีประสบการณ์ตรงเพราะว่ามีเพื่อนเป็นผอ.โรงเรียนเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย ทางเขตการศึกษาอะไรพวกนี้ถามมาว่าอยากจะขอให้โรงเรียนเนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับแยกผู้ป่วยออกมาก่อนได้ไหมหรืออาจจะเป็นโรงพยาบาลสนามในเบื้องต้นสำหรับผู้ป่วยสีเขียวอะไรพวกนี้ปรากฏว่าผอ.ของทุกๆโรงเรียนในกลุ่มนั้นนะก็ตอบว่าโรงเรียนผมปฏิเสธครับโรงเรียนผมไม่เอาครับโรงเรียนผมไม่พร้อมครับโรงเรียนหนูไม่เอาค่ะเพื่อนที่เป็นผอ.บอกว่าไม่ได้อยากจะไม่เสียสละนะอยากจะทำมากแต่ถ้าเกิดรับปากไปเนี่ยโรงเรียนต้องทำเองเพราะว่าตอนนั้นน่ะรัฐหรือกระทั่งกระทรวงอ่ะก็ไม่ได้บอกว่าจะมายื่นมือช่วยเลยดังนั้นเพื่อนเลยบอกว่าทางเดียวก็คือต้องให้กระทรวงสั่งลงมาและเอาคนมาช่วยโรงเรียนถึงจะรับเนี่ยซึ่งระหว่างที่มันมีการเถียงกันไปเถียงกันมาเอาไม่เอาอ่ะเวลามันผ่านไปเรื่อยๆครับจาก1วันเป็น2วันเป็น1สัปดาห์คนก็ตายไปเรื่อยๆจนไปเรื่อยๆ
จากการดูสารคดีแล้วก็จากการที่เนี่ยมองภาพรวมของชีวิตตัวเองกับในข่าวจากการติดตามสถานการณ์นะรู้สึกว่าคนในสังคมมีหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นน่ะบอกว่าทำดีทำดีกันเถอะช่วยเหลือช่วยเหลือกันเถอะอย่างเนี้ย มันไม่พอจริงๆเพราะผมไปเห็นหลักคิดแบบเนี้ยในต่างประเทศมาว่าคนต่างประเทศไม่ได้ดีนะเขามีทั้งนิสัยเลวร้ายมีนิสัยแบบ ขี้อิจฉามีนิสัยอยากจะต้องอยู่นี่แต่เขาถูกบังคับด้วยกฎหมายและการออกแบบ ระบบของรัฐ
อยากให้ระบบของเราอ่ะมันดีโดยที่ไม่ต้องมานั่งเรียกร้องจิตสำนึกของผู้คนในสังคมอ่ะครับเช่นแบบถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้รัฐบาลมี scenario เลย1 2 3 4เหตุเลวร้ายระดับ1ระดับ2ระดับ3มีอะไรบ้างคิดให้เห็นเป็นภาพไปล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์โควิดรอบนี้เป็นตัวสะท้อนเลยว่าระบบของประเทศไทยเราอ่ะมันพังพินาศแล้วก็มีรูโหว่ตรงไหนบ้างคิดว่าหลังเหตุการณ์นี้เราคงต้องบูรณาการกันใหม่เยอะแยะจะมาเรียกร้องจิตสำนึกของคนในสังคมอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับระบบต้องช่วยด้วยครับ
ถึงความเหนื่อยแล้วก็การมองโลกที่มันยังมีความหวังอยู่อ่ะ ทั้งที่ ถ้าเป็นคนเอาจริงๆนะครับเก็บตัวทำงานอยู่บ้านเนี่ยโดยที่รู้สึกมันความหวังมันดำมืดทุกวันทุกวันแต่พอได้มาเห็นการทำงานอย่างเนี้ยเราก็ อ้าวเรามีความหวังว่ะ
เนี้ยทุกคนคงต้องให้กำลังใจกันไปอะครับเพราะว่าอย่างน้อยตอนนี้เรายังมองเห็นแล้วเนาะว่าประเทศอื่นน่ะเขาก็ไปเดินไปถึงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กันบ้างแล้วอะเราก็กำลังจะตามไปแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยแต่ยังไงแสงสว่างมันจะตามมาครับแล้วก็อยากให้คนทุกคนที่แบบเป็นอาสาน้องๆในชุมชนพี่ๆทุกคนนะครับ รู้แล้วว่าเหนื่อยใกล้จะหมดแรงแล้วแต่ก็คิดว่า
หมดแล้ว
หมดแล้วแต่คิดว่าถ้าเกิดเราก็อยากจะให้สู้อะครับเราก็ใกล้แล้วล่ะเราคงใกล้จะถึงฝั่งกันเต็มทีแล้วอยากให้กำลังใจครับ